สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องกินดิไม่ต้องรอกันต่อได้อีกแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปของอาหารมื้อเย็นนะครับผม วันนี้ก็มีนี่ฮะอาหารมื้อเย็นก็มีนี่ฮะนี่ด้วยนะครับผม มีสองอย่างนะครับ ก็ประกอบไปด้วยนะครับผมข้าวสวยฮะเหมือนเดิมครับผม ข้าว ข้าวขาวนะ ขาวตาแห้งหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผมสงสัยจะใช่ฮะ <laughs> แล้วก็นี้ก็ไข่นะครับผม ไข่ต้มครับผมไข่ต้ม เอ่อไข่ต้มก็กำลังดีครับเดี๋ยวหกครับผมหกโทษทีครับ ข้าวหกครับข้าวหกโทษที ครับผมอันนี้ก็ไข่ต้มฮะกำลังดีครับผม เดี๋ยวจะพาไข่ต้มดูนะครับผมว่าเป็นสุกยังไงสุกไหม นะครับดูไปพร้อมกันเลยนะครับดูไปพร้อมกันเลยนะครับไข่ต้ม สุกไม่สุกครับผมโอ้โหนี่สุกแล้วผม เออไข่ต้มสุกกำลังดีครับผมนี่ฮะ ไข่ต้มก็เป็นอย่างนี้นะครับผมโอ้โหครับผมหน้าตาก็ สีสันนะครับผม เออช่องนี้ช่องนี้สีสันสวยครับผม <laughs> ทำไม่เป็นครับแต่ว่าสีสันอย่างเดียวครับผมเนี่ยอ่ะ นี่ครับผมอันนี้ก็ผักนะฮะผักผักคะน้าครับผม ผักคะน้าก็นี่ฮะหั่นเป็นชิ้นๆนะฮะฮะสวยๆเลยครับผม แล้วก็มีปลาเค็มนะครับปลาเค็มก็ ถุง จานละ ถาดละมั้งถาดเล็กอ่ะสามสิบบาทครับผม ถาดเล็กสามสิบบาทนะครับผมก็วันนี้ก็ตักมาสองชิ้นนะ นะชิ้นหนึ่งฮะปลาเค็มนะโอ้โหครับผม ปลาเค็มน่ารับประทานมากๆครับเจ้านี้นะเจ้าที่ตลาดนัด แถวบ้าน <laughs> แถวบ้านแถวบ้านท่านก็อาจจะมีนะร้าน ปลาทอดฮะตลาดนัดนะ ลองไปหารับประทานกันดูครับผมอันนี้ก็ นี่ฮะโอ้โหเนื้อครับฉ่ำๆเลยครับผม เนื้อเน้นๆเลยฮะสีโอเคเลยครับผมเนี่ย ถ้ามีข้าวต้มหน่อยก็ดีครับผมกินกับข้าวต้มก็ดีนะข้าวต้มอ่ะ ข้าวต้มเอ่อเอาเอาอันนี้ไปใส่ก็ได้เอาข้าวสวยไปใส่น้ำน้ำร้อนก็ได้ <laughs> ก็เป็นข้าวต้มแล้วครับผมเนี่ยอันนี้ก็ มีสองชิ้นนะครับผม อันนี้ถ้า ปกติก็อร่อยแล้วครับผมแค่นี้ก็โอเคแล้วครับผมแต่วันนี้วันนี้พิเศษหน่อยฮะมี เขาเรียกนะเล้งเหรอเล้งแซ่บเหรอไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่รู้เนี่ย หน้าตาเป็นอย่างนี้นะฮะเล้งแซ่บครับผม อันนี้เขาก็ซื้อมาที่บ้านซื้อมาครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันซื้อ นี่ฮะอันเท่าไหร่ราคายังไงก็ไม่รู้นะฮะแต่เนี่ยเล้งแซ่บครับผม เอ่อคลิปนี้กินอย่างเดียวครับไม่รู้อะไรเลย <laughs> เนี่ย เนี่ยครับผมเนี่ยฮะโอ้โหครับผมเนี่ยฉ่ำๆแล้วครับผม นี่ฮะเนื้อฮะเนื้อครับเนื้อจากเล้งแซ่บนะครับผม อันนี้ก็เออจะเป็นเนื้อติดกระดูกนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าอร่อยฮะรับรองได้ดูจากสีสันนะ นี่ฮะ จะมีพริกมะนาวอะไรพวกนี้ฮะนี่ฮะสีสันของน้ำนะ เรียกน้ำน้ำต้มเล้งแซ่บนะครับผมนี่จะเผ็ดเผ็ดเนี่ยกิน กินมะนาวกินพริกออกมาเลยครับผมเนี่ยอร่อยครับผม ก็เวลารับประทานก็นี่ฮะก็ตักข้าวแล้วก็ กินปลาเค็มหน่อยนึงนะ ตักปลาเค็มหน่อยตักข้าวแล้วกินปลาเค็ม แล้วก็มาซดน้ำอันนี้สักหน่อยนึงนะ มันคล่องคอดีครับผม เนี่ยซดน้ำก็คล่องคอดีนะเนี่ยอย่างเงี้ยซดไปนะ ครับผมก็ ก็ระวังหกนะเพราะกิน <laughs> มันเป็นน้ำไม่ต้องระวังหกหน่อย เดี๋ยวจะเลอะเลอะคอมพิวเตอร์ในยุ่งนะคอมพิวเตอร์อยู่ตรงนี้ครับผมเนี่ยคอมพิวเตอร์ ครับผมไอ้ไม่ได้เปิดนะปิดไว้ก่อนคอมพิวเตอร์ครับผม เนี่ยครับผมก็มากินที่โต๊ะคอมครับผม เพราะยุงเอ่อยุงเยอะครับผมตอนนี้ถ้ากินนอกบ้าน ยุงเยอะแล้วครับผมตอนนี้ยุงมาแล้วยุงกับแมงวีแมงวันนะเอ้ยแมลงวีมั้ง ตอนนี้เยอะมากๆเลยครับผม ก็ ไม่มีวิธีกำจัดนะครับผมก็ใบก้อนก็เอาไม่อยู่ครับผม <laughs> มันเยอะมากครับผมอันนี้ก็ จะเปิดคลิปไปแล้วครับว่าเขาว่ามันต้องมีอะไรนะกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์เหรอ อะไรพวกนี้ฮะต้องไปหาแหล่งเพาะพันธุ์มันอะ มันอยู่ตรงไหนมันนะต้องไปหาเอาเองครับผม แต่นี่ไม่เป็นไรครับผมก็ขึ้นข้างบนแล้วก็ยุงไม่มีฮะไม่มียุงไม่มีอะไรแล้ว นะครับผมนี่ก็นี่ฮะ อยากให้ดูอีกทีหนึ่งว่ามันหน้าตามัน โอเคขนาดไหนครับผมเนี่ยฮะสีสันนะครับผม เนี่ยสำหรับท่านใดที่กำลังจะรับประทานอาหารมื้อเย็นก็เหมาะแล้วครับผม ปลาเค็มสักชิ้นหนึ่งสองชิ้นก็ได้ครับผมแล้วก็มี ไข่ต้มนะครับผมสักหน่อยนะสักลูกหนึ่งนะ เมื่อก่อนเขาบอกให้กินไข่วันละฟองเหรอ มันเออ <laughs> แต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่ากินหลายๆฟองก็ได้ครับวันหนึ่งอะนะเมื่อก่อนนี้ก็ เขาบอกว่าควรบริโภคไข่ไก่ไม่เกินหนึ่งฟองใช่ไหมล่ะเมื่อก่อนนี้นะแต่ตอนนี้ก็ ไม่ใช่ละ ทานเข้าไปเลยครับผมไข่ไก่สามสี่ฟองก็ทานไปเลยวันหนึ่งอะ ครับผม ไม่เป็นไรก็อันนี้เป็นเอ่อเขาเรียกว่า มีเอ่อ แนวคิดใหม่นะแนวคิดใหม่แล้วเมื่อก่อนเขาบอกว่าให้ ทานไข่ไก่วันละหนึ่งฟองใช่ไหม แต่ สมัยนี้เขาบอกว่าโอเคกินเข้าไปเลยครับผมสามสี่ฟองไม่เป็นไร <laughs> ครับผมเนี่ยฮะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ข้าว ไข่ต้ม ปลาเค็มครับผมแล้วก็ผัดผักนะครับผม ส่วนเอ่อเล้งแซ่บของเราก็นะ ก็มาให้ถ่ายให้ดูทีนึงครับผม เผื่อท่านใดจะไปซื้อมากินนะวันนี้ วันนี้ก็อาจจะมีเปิดแล้วล่ะร้านโต้รุ่งอ่ะโต้รุ่งอาจจะมีแล้วครับผมครับผม แต่แต่ไม่รู้ว่าเขาเปิดหมดทุกที่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับร้านอาหาร ถ้าสั่ง เดลิเวอรี่ มาก็โอเคครับผมเนี่ยฮะสีสันประมาณนี้นะฮะ อ่าสีสันประมาณนี้เลยครับผม หน้าตาก็น่ารับประทานมากๆครับผมเนี่ยฮะ เนี่ยฮะมื้อเย็นก็เอาสักหน่อยครับผม <laughs> นี่ครับผมฉ่ำๆเลยครับเยอะๆนะเน้นๆเลยครับผมเนี่ย เนื้อเน้นๆเลยครับผมโอ้โหครับผม ครับ สำหรับคลิป อาหารมื้อเย็น จากช่องกินดิ...ไม่ต้องรอก็จบนะครับผม ถ้าถูกใจโปรดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่ง ให้กับช่องด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้คลิปของอาหารมื้อเย็น ข้าวไข่ต้ม กับปลาเค็ม เล้งแซ่บกระดูกอ่อนก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับผม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม